ผมอยากจะฝากไปถึง เพื่อนๆนะครับคุณตู่ก็ดีแล้วฝากไปถึงคุณทักษิณด้วยนะ
ค่ะ
ไม่เคยรู้จักหรอกแต่ว่า ท่านพลตรีจำลองท่านเคยไปเล่นที่โรงเรียน
ค่ะ
นะ ก็ไม่เคยรู้จักตัวกัน
ค่ะ
อยากจะฝากบอกว่า ถึงคุณคิดสมมุตินะ
ค่ะ
เขาคิดว่าครั้งเนี่ยเราไม่สามารถเอาชนะเขาได้
ค่ะ
ก็ไม่ได้ว่าคุณจะอยู่เป็นสุขมันไม่มีทางหรอกมันเป็นวิทยาศาสตร์ทางสังคมนะ
ค่ะ
ประชาชนตื่นตัวขึ้นมาแค่นี้ ถึงวันนี้สมมุติว่าเราเหนื่อยสมมุตินะ
ค่ะ
เราเหนื่อยหรือมีเงื่อนไขอะไรที่บอกว่า ให้เราให้เรา กระจัดกระจายกันไปไม่ได้หมายความว่าการต่อสู้ของประชาชนจะหมดไปนะ
ค่ะ
ไม่มีทางหมด
ไม่ไม่มีทางหมดแน่นอนทุกวันนี้ยิ่ง
ครับตราบใดที่ อธรรมยังอยู่เนี่ย
ใช่ซันก็เชื่อแบบนั้นไม่ไม่มีวันที่ทุกวันนี้ยิ่งเอ่อตั้งแต่ข่าวพันธมิตรมาแล้วเนี่ยคือปัญญาที่นักวิชาการหรือผู้รู้ต่างๆที่ให้ข้อมูลมาเยอะเนี่ย
ครับ
ประชาชนตื่นตัวกันมากตื่นรู้กันมากจนมาถึงวันนี้ยิ่งไม่ต้องพูดแล้วทีเนี้ยขนาดเด็กตัวเล็กตัวน้อยยังรู้เลยว่าใครโกงชาติใครทำเพื่อชาติอันนี้เราเห็นได้ชัดเลยนะคะทีนี้
ครับ ครับ ฮะ
มีการสะกิดกันอยากจะร้องเพลงไหม อีกสักเพลงไหม อ่าค่ะ เพลงอะไรดีเอาตามตามบ้างโดนบังคับ
อ่า เธอผู้เสียสละแล้วกัน
ค่ะ
เอาเพลงของณเสกณเสกเขียนไว้เนี่ยสมัย
ค่ะ สหายบุญ <laughs> นะคะ
ไอ้ข้อหาเนี่ยพวกเราโดนกันมาจน
ใช่ไหมคะ
นะ
สองเพลงนั้นเพลงตามคำขู่อันนี้
ข้อหากบฏ
อันนี้ตามใจตัวเองบ้าง ยี่สิบเจ็ดต้องขึ้นศาลด้วย <laughs> โดนคดีเขาด้วย <laughs> ก่อการร้ายปิดสนามบินใช่ไหม
<laughs> อ่า
<laughs> ยินดีด้วย <laughs> เธอผู้เสียสละนะคะประพันธ์เพลงนี้โดยสายบุญหรือว่านักเสกศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ
เสก
รุ่งเช้าวันหนึ่งแจ่มใส เธอพาดวงใจ ของเธอก้าวมา แผ่วเบาเหมือนดังลมพา เธอเริ่มแสวงหา ในสิ่งที่ควร เธอยังใหม่ในศึกษา ได้ปร ถนา ศึกษาโซตรวน ผูกรัด มัดตรึงทุกส่วนจนเธอพันผวน ในสังคม เธอได้พบสิ่งใหม่ ที่ชูใจ ให้ชื่นชม สลัดทุกข์อันแสนเศร้าตรม หลุดหายไป ในชีวิต แสงเจิดจ้าผ่องใส ชูผู้นำชัยเรื่องรองทั่วไพร เธอมีความสุขใจ มวลชนพ้นภัย ได้สุขชื่นบาน แต่เธอกลับถูกกล่าวหา เป็นกบฏชั่วช้าคิดคดการไกล กบฏหรือคือผู้นำชัย เข็นฆ่าโพยภัยหมดสิ้นดินทอง เธอได้พบสิ่งใหม่ ที่ชูใจ ให้ชื่นชม สลัดทุกข์อันแสนเศร้าตรม หลุดหายไป ในชีวิต แสงเจอจ้าผ่องใส ชูผู้นำชัยเรื่องรองทั่วไพร เธอมีความสุขใจ มวลชนพ้นภั ได้สุขชื่นบาน แต่เธอกลับถูกกล่าวหา เป็นขบฏชั่วช้าคิดคดการไกล กบฏหรือคือผู้นำชัย เข็นฆ่าโพยภัยหมดสิ้นดินทอง กบฏหรือคือผู้นำชัย เข็นฆ่าโพยภัยหมดสิ้นดินทอง ขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะก็ขอบคุณบทเพลงดีๆของน้าเสกศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะหลายเพลงของน้าเสกที่สะท้อนเรื่องราวได้ดีมากเลยอีกเพลงหนึ่งก็คือแดนตาราง
ฮะ
นะคะ
เมื่อก่อนก็เป็นวงคุรุชน
ค่ะฟังร้องไห้เลยนะคนที่เคยผ่านเรื่องราวผ่านเหตุการณ์มานะคะแล้วก็เคยฟังพี่ๆสหายหลายท่านได้เล่าคือมันแต่ละมุมค่ะพี่ออส
ฮะ ครับ ฮะ
บางคนเนี่ยคือมันหลายชีวิตเหมือนอย่างมวลมหาประชาชนที่มาอยู่ที่นี่เช่นกันคนเป็นล้านคนนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเห็นในมุมเดียวกันหมด
ใช่ฮะ
ในแต่ละคนก็จะมองในมุมของตัวเองถ่ายทอดเรื่องราวความรู้สึกของตัวเองนะคะแล้วก็เราก็มีโอกาสได้พูดคุยกับคนเยอะหน่อยเพราะว่าตอนช่วงที่ซันจัดรายการวิทยุเนี่ยเราก็เชื้อเชิญคนมานั่งคุยเอ่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราเก็บเกี่ยวเรื่องราวได้เยอะกว่าคนอื่น
ฮะ
เช่นเอ่อพอถึงเวลาลำลึกอะไรก็โทรสัมภาษณ์พี่ปูพงศิษฐ์บ้างพี่งาคารวานอะไรเราก็จะได้รู้เรื่องราวต่างๆแล้วก็ความคิดของศิลปินเหล่านั้นว่าเขาคิดยังไงเหตุการณ์นี้มันผ่านมาแล้วแล้วเขารู้สึกยังไงกับเหตุการณ์เหล่านี้ซึ่งน้าเสกศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะ เป็นอีกท่านหนึ่งที่มีเรื่องราวที่ตั้งแต่ยุคตุลานะคะคือการต่อสู้เนี่ยคือที่เห็นกันเนี่ยทุกคนเลยเรียกได้ว่าผ่านสมรภูมิการต่อสู้ทุกคนเลย รวมถึงตัวซันด้วยนะคะรวมถึงไข่ตุ๋นที่จะมาที่หลัง ก็ยังมา ซึมซับหรือว่ามาผ่านสมรภูมิในเรื่องของการต่อสู้นะคะซึ่งคุยกันในช่วงยันหว่างเนี่ยโอ้โหแบบมีความรู้สึกประทับใจนะคือเด็กรุ่นใหม่ น้องๆน้องข้าวน้องเอ่อน้องเกลือน้องข้าวน้องน้ำเนี่ยหรือไข่ตุ๋นเนี่ยคือเรียกได้ว่าเขายังเป็นเด็กนะ
ครับ
ถ้าเราพูดกันตามจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเด็ก
ฮะ
แล้วก็ มัน มันน้อยนะคะที่ว่าเด็กรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมามีจิตสำนึกที่เฮ้ยฉันรักชาติไว้ฉันไม่กลัวฉันไม่กลัวตายอย่างที่เขาเล่าให้ฟังเหตุการณ์ ที่ว่าเกิดวงยันหว่างขึ้นมาเนี่ยนะคะ มันเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเป็นเรื่องที่จะต้องปลูกฝังกันนะอย่างสมมติอะพวก เอ่อลูกท่านหลานเธอหรือว่าไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกท่านหลานเธอเป็นลูกคนที่มีเงินทองหรือว่าไม่ไม่มาซึมซับเรื่องราวเหล่านี้เลยการต่อสู้เขาไม่มารู้สึกอะไรด้วยละเรา ก็ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้คนที่ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยกับเหตุการณ์ที่เรามาต่อสู้นี้ก็มี
ครับ ผมมองนะท่าน ไอ้จิตใจเหล่านี้ มันมันอยู่ที่ว่าได้เข้ามาร่วมต่อสู้บนเวทีเนี่ยผมพูดจริงเลยหลายคนผมผมทึ่งนะ
ค่ะ
หลายคนเป็นตระกูลใหญ่
ค่ะ
ลูกคนมีเงินทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ ใช
แต่ถึงเวลาสู้เนี่ย
่
เขาไม่เคยไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวเสียงระเบิดไม่เคยกลัวไอ้นู่นไอ้นี่
ใช่ ใช่ค่ะพี่ออสอันนี้เห็นเห็นร่วมกันเลยนะคะใช่
นะ ใช่ไหม เขาเขากลับต่อสู้ได้ไม่จำเป็นว่า ไอ้คนชาวบ้านธรรมดาที่ไม่สนใจอีกกับเฮ้ยไม่กลัวเลย
ใช่
คุณแดงที่มาเล่นลำตัด
ค่ะ
นะ
อ๋อ
นั่นอยู่เขาย้อย
ค่ะค่ะ
ช่วงหนึ่งเนี่ยโดนว่าซะกลัวเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
นะพอเดินไปในหมู่บ้านอีแดงมึงระวังเลยมึงไม่กลัวเลย
<laughs> แต่ว่าก็เป็นขวัญใจของมวลมหาประชาชนไปแล้วลำตัดธรรมศาสตร์นะ
ครับแต่ตอนเนี้ยตอนนี้พอปัญหาชาวนาก็มาเนี่ยแดงก็เลยได้รับการเชิดชู
ใช่ไหมคะอืม
อ่าเพราะเขาเองก็ทำนาหมู่บ้านเขาเองก็ทำนา
ค่ะค่ะ เนี่ยแหละค่ะก็เป็นเรื่องที่คืออะไรก็ไม่ไม่ไม่สู้ไม่เท่ากับจิตใจหรอก
นะแล้วถ้าเข้ามาร่วมต่อสู้เนี่ย
อืม
จะเห็น
ใช่
นะ
เห็น เห็นเลยว่าเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยดูสิคะเนี่ยที่นอนอยู่เนี่ยพี่ออสซันเชื่อว่าหลายคนเนี่ย มีบ้านที่หรูหราอยู่
ใช่ใช่
มีเตียงนอนนุ่มๆเปิดแอร์นอนสบาย
หลายคนที่มาทำหน้าที่คอยดูแลเป็นทั้งกาดทั้งอะไร
ใช่ใช่ค่ะ
นะ เพื่อนๆที่เป็นตำรวจนะ
ค่ะ
หลายคนเขาเคยถามเขากลัวนะเขากลัวกลัวคนในที่ชุมนุม เขาเชื่อว่าต้องมีอาวุธมีอะไรไม่งั้นไม่กล้าหรอก
ค่ะค่ะ <laughs> แต่จริงๆแล้วไม่มี
เขาเชื่ออย่างนั้น นะบอกว่า ผมก็พูดกับเขาบอกคุณต้องลองเข้ามาอยู่ในนี้ทำไมคนถึงมีจิตใจอย่างนี้คุณต้องมาร่วมชุมนุมแล้วคุณจะเข้าใจ
ค่ะ ใช่คุณต้องมาอยู่มาเรียนรู้
เวลาเห็นพี่น้องถูกทำร้ายเวลาเห็นอะไรเงี้ย
ให้ให้มาอยู่มาเรียนรู้นะ
ความรู้สึกมันจะขึ้นมาเองนะ
ให้มาอยู่มาเรียนรู้นะไม่ไม่ใช่มาสอดแนม
ใช่ ใช่
<laughs> อย่านะก็พี่น้องก็ช่วยกันดูด้วยแล้วกัน <laughs> นะคะคือมาเข้ามาเนี่ยมาเรียนรู้แล้วก็มามาสืบเสาะหาความจริงได้แต่คุณอย่ามาสอดแนมนะ <laughs> นะคะแล้วก็วันนี้คุยกันแป๊บเดียวนะคะชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่ว่าวันนี้ซันรู้สึก
ถ้าอยากรู้ว่าทำไมเราถึงกล้าเนี่ยเข้ามาเข้ามาได้ อ่า ใช่ใช่ ฮะ
รู้สึกว่า สบายใจแล้วก็รู้สึก อะไรที่มันคับแน่นอยู่ในอกตั้งแต่เมื่อวานหรือว่าจนถึงวันนี้นะคะคือจริงๆแล้วพี่ออสพี่รินทุกคนทราบดีอยู่ว่า ทุกครั้งที่ที่ผ่านมาเนี่ยตลอดทุกปี
อ่า
ที่เรารู้จักกันมาเลยก็ว่าได้เนี่ยพอถึง
ครับ
วันที่เราจะต้องรำลึกพฤษภา รำลึก เดือนตุลา ซันก็จะจัดงานใหญ่โตแล้วก็มีเพื่อนผองน้องพี่มาร่วมรำลึกกันนะคะถึงวีรชนทำติดต่อกันทุกปี
อ่า อ่า
จัดงานเนี่ยอนุสาวรีย์ประชาประชาธิปไตยเนี่ยที่ราชดำเนินเนี่ยเหมือนเป็นบ้านของเราเพราะเราเนี่ย
อ่า
ได้มาเหยียบ
จนบางครั้งเนี่ยกันเองว่างานเชงเม้งพี่น้องมาเจอกัน
ย่าง <laughs> ใช่นะคะคือเราจัดงานที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกันบ่อยมากแล้วก็เรารู้สึกว่าเรา เราภูมิใจที่เราได้ได้ยืนอยู่ตรงนั้นนะคะ
อ่า